สวีดัสสวัสดีครับ ผม ACHILL Channel อยู่กับผมคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือมาในเวอร์ชั่นภาษาหล่ม ภาษาถิ่นเพชรบูรณ์ ก่อนอื่นก่อนใด ก่อนที่จะไปชมคลิป ผมขอขอบคุณไอ้เบิร์ด เอื้อยชุ ที่สนับสนุนเสื้อโอเวอร์ไซส์ เสื้อโอเวอร์ไซส์สำหรับคนร่างใหญ่ร่างอ้วนอย่างผม ขอขอบคุณเอื้อยเบิร์ด เอื้อยชุ ที่สนับสนุนเสื้อโอเวอร์ไซส์ ถ่ายคลิปในวันนี้ เสื้อโอเวอร์ไซส์ใส่แล้วสบายดี ใส่แล้วนุ่มสบายดีนะครับ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเที่ยวมาผจญภัยน้ำตกจิ๋มใหญ่ น้ำตกจิ๋มใหญ่ อย่างที่ผมพาไปชมจุดชมวิวเขาจุกมาแล้ว น้ำตกจิ๋มใหญ่ก็อยู่ในเขตบ้านเขาพลวง ตำบลสระแก้ว อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ตามผมไปเบิ่งเลยนะครับ ตามผมไปผจญภัยนะครับ ว่าน้ำตกจิ๋มใหญ่จะมีความสวยงามขนาดไหน มีน้ำเยอะขนาดไหน ตามผมไปเบิ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมคนเก่าคนเดิม ACHILL Channel เพิ่มเติมคือมาในเวอร์ชั่นภาษาหล่ม ภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาชมน้ำตกจิ๋มใหญ่ ทำไมน้ำตกชื่อนี้ชื่อว่าน้ำตกจิ๋มใหญ่นะครับ ก็ผมจะเล่าให้พี่น้องฟังว่า ผู้ใหญ่บ้านชื่อจิ๋ม แล้วเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ เขาเลยตั้งชื่อว่าน้ำตกจิ๋มใหญ่นะครับ ซึ่งเพิ่นเป็นผู้ใหญ่แล้วเพิ่นมาเจอน้ำตกเป็นกลุ่มแรกๆ เพิ่นเลยเอาชื่อเพิ่นตั้งชื่อนะครับ ว่าน้ำตกจิ๋มใหญ่ ผมก็จะพาพี่น้องมาผจญภัยน้ำตกจิ๋มใหญ่นะครับ ที่ตั้งอยู่ตำบลเขาพลวง ติด โทษนะครับ ที่ตั้งอยู่หมู่บ้านเขาพลวง ตำบลสระแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ตั้งอยู่ตำบลสระแก้ว อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่นี่น้ำก็แห้ง น้ำก็ยังบ่มาเต็มน้ำตกนะครับ เมื่อกี้นี้ผมก็พาพี่น้องไปส่องมาแล้ว น้ำตก นี่คือผมจะพาพี่น้องมาผจญภัยในน้ำตกจิ๋มใหญ่นะครับ ซึ่งน้ำก็ยังบ่ค่อยแรงนะครับ แต่น้ำตกที่นี่ก็สวย ซึ่งน้ำตกที่นี่ก็ค้นพบมาบ่นานนี้นะครับ ซึ่งค้นพบโดยผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นมาทำไร่ทำนา ผู้ใหญ่บ้านที่นี่ผมก็ลืมเล่าไปแล้วว่าผู้ใหญ่บ้านที่นี่ชื่อจิ๋ม เป็นผู้หญิงนะครับ ผู้ใหญ่บ้านเขาพลวง นี่คือบริเวณหน้าผาน้ำตกจิ๋มใหญ่นะครับ นี่ก็ยังว่านะ สวยงามอร่าม สวยงามนะครับ สวยจะสมกับคำล่ำลือของชาวบ้านที่นี่จริงๆ นะครับ เพิ่นบอกว่าสวย สวยงาม ที่เพิ่นบอกผมก่อนผมไปถ่ายคลิปจุดชมวิวเขาจุกนะครับ เพิ่นบอกว่าขึ้นซ้ายไปจุดชมวิวเขาจุก ภูเขาจุก ลงขวามาน้ำตกจิ๋มใหญ่ ตอนนี้ผมก็อยู่น้ำตกจิ๋มใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นน้ำตกอีกที่หนึ่งของอำเภอบึงสามพันบ้านเฮานะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินผจญภัยไปเรื่อยๆ ผมก็บ่ค่อยกล้าเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าตอนนี้มือผมก็ยังบ่หายดีนะครับ เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ สวยงามพระราม 8 นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ น้ำ อากาศก็ลมเย็นนะครับ น้ำก็บ่ใสเท่าไหร่ น้ำก็บ่เยอะเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากฝนเพิ่งตกนะครับ น้ำก็เย็นนะครับ เย็นชื่นใจ ผมก็จะเดินพาพี่น้องเดินดูรอบๆ น้ำตกจิ๋มใหญ่นะครับ ซึ่งสวยงาม มีหินเทินกันเป็นชั้นๆๆ นะครับ หินเล็กหินน้อยเทินกัน สวยงามนะครับ ข้างล่างนะครับ ที่ผมพาพี่น้องไปส่องมาแล้ว เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ไปเบิ่งว่าน้ำตกจิ๋มใหญ่มันจะสุดแค่ไหน เขาบอกว่าสวย สวยงามพระราม 8 ครับ มามื้อนี้มาสองทีแล้ว คุ้มจริงๆ ครับ กับการขึ้นป่าบุกห้วยมื้อนี้ ผมก็จะพาพี่น้องมาผจญภัยน้ำตกจิ๋มใหญ่ มาเบิ่งความสวยงามของน้ำตก ว่าน้ำตกมีความสวยงามขนาดไหน น้ำก็ไหลเย็นสบายดีนะครับ ที่นี่ก็สวยงามพระราม 8 สวยงามตามคำล่ำลือของชาวบ้านจริงๆ นะครับ ที่นี่ก็ยังค้นพบมาเมื่อบ่นานนี้นะครับ เป็นน้ำตกว่าก็ได้นะครับ ว่ามันเป็นน้ำตกแห่งใหม่ ที่ยังบ่มีคนรู้จักหลายเท่าใด มีแต่คนในพื้นที่รู้นะครับ เมื่อบ่กี่ปีผ่านมานี้ทางอำเภอบึงสามพันก็ได้ประชาสัมพันธ์ที่ท่องเที่ยวที่นี่ แต่ตอนนั้นผมมาแล้ว ผมมาแล้วแต่ยังบ่มีน้ำ ผมเลยบ่ได้ถ่ายคลิปไปให้พี่น้องเบิ่งกัน มาคลิปนี้ฝนก็เริ่มตก น้ำก็เริ่มไหล แต่บ่หลายที่อย่างที่ควรนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ไปดูว่าน้ำตกจิมใหญ่มันสุดที่ไหน อย่างว่านะครับ น้ำตกที่นี่ก็สวยงามมากๆ เลยนะครับ ผมยอมรับว่าสวย สวยหลายๆ ครับ สวยมากๆ เลย ผมก็จะเดินพาพี่น้องเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเบิ่งเกาะแก่งหินไปเรื่อยๆ ที่นี่มาเบิ่งจุดชมวิวแล้ว ก็ยังมาเที่ยวน้ำตกนะครับ ในหมู่บ้านเขาพวง อยู่ห่างกันบ่ถึงครึ่งกิโล บ่ถึง 500 เมตรดอก เป็นน้ำตกที่ใหม่ แต่สวยงามอร่าม สวยงามอร่ามตา สวยงามพระราม 8 นะครับ เป็นโขดหินแก่งเล็กๆ น้อยๆ ไง มา ผมมาพาพี่น้องมาสุดน้ำตกแล้ว ผมก็จะพาพี่น้องเดินกลับไป ตอนนี้ผมก็อยู่ที่น้ำตกจิมใหญ่ หมู่บ้านเขาพวง ตำบลสระแก้ว อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ นี่เป็นอีกน้ำตกที่หนึ่งที่สวยงามพระราม 8 สวยงามอร่ามตามากเลยนะครับ มื้อนี้ผมก็นะมาในเบื่อกันแล้วบ่ครับว่าผมเว้าไทยหลาย มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องมาพูดเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เวอร์ชั่นหล่มเก่าเป็นภาษาถิ่นนะครับ ภาษาเอกลักษณ์ของชาวเพชรบูรณ์ คนเพชรบูรณ์ดั้งเดิม ต้องเว้าหล่มอย่างผมนะครับ ตายายผมก็เป็นคนหล่มโดยกำเนิดนะครับ ถึงพากันอพยพ อพยพ อพยพมา จนปัจจุบันนี้มาอยู่ถึงอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อพยพมาเรื่อยๆ ค้าขายมาเรื่อยๆ นะครับ ค่ำไหนนอนหั้นนะครับ ทวดผม พ่อของยาย แม่ของตานะครับ พากันอพยพมาเรื่อยๆ จนมาถึงเกือบอำเภอสุดท้ายของจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับ จะเข้าเขตติดต่อจังหวัดลพบุรีแล้ว เอากันมา จนมาถึงอำเภอวิเชียรแล้ว อีกอำเภอหนึ่ง อีกอำเภอหนึ่งก็จะเข้าเขตลพบุรีแล้วนะครับ อำเภอศรีเทพ น้ำที่นี่ก็เย็นใสนะครับ ใสเพราะการกรองจากหินนะครับ ทั้งๆ ที่ฝนก็เพิ่งตกไปเมื่อวานนี้นะครับ น้ำตกจิ๋มใหญ่ บ้านเขาพลวง ตำบลสระแก้ว อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ จุดตรงนี้นะครับ ที่ผมพาพี่น้องเดินขึ้นมา จุดตรงนี้คือจุดที่สวยงามที่สุดในบริเวณน้ำตกนี้นะครับ จุดนี้นะครับที่สวยงามที่สุดในบริเวณน้ำตกแห่งนี้นะครับ ที่เป็นคล้ายๆ หินเรียงกันซ้อนๆ ซ้อนๆ กันขึ้นนะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่พาพี่น้องมาเที่ยวน้ำตกจิ๋มใหญ่ คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ผม ACHILL Channel ถ้ามักเวอร์ชั่นภาษาหล่ม ภาษาถิ่นเพชรบูรณ์ ก็อย่าลืม กดไลค์ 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 กระทืบไลค์ให้ผมแด่นะครับ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวน้ำตกจิ๋มใหญ่ บ้านเขาพลวง ตำบลสระแก้ว อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ น้ำตกทำไมชื่อน้ำตกจิ๋มใหญ่นะครับ เพราะผู้ใหญ่บ้านใหญ่ชื่อจิ๋ม แล้วเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ เลยชื่อน้ำตกจิ๋มใหญ่ เพิ่นเป็นคนเจอคนแรกนะครับ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยไปเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้ผู้ชมฟัง ผู้ชมเบิ่งกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ACHILL Channel ครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ